อุ้ยบางแน่พี่น้องแต่ละนอแต่ละหยอดนี่
เนี่ย
นี่
น้ำบ่หลายพอเขาไปเอามื้อนั้นเด้
อืม
มันเป็นอวบบ่
มันอวบ
มันคนละสายพันธุ์บ่หือ
โห
มันใหญ่แห้งเลย
บางหมอง อืมบางหมองเป็นเป็นพันหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอยู่สวนเฮานี่พันใหญ่
นี่คือผู้เก็บ <laughs> ถึงเอาเทิงก่อนบ่
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะทักทายพี่ทักทายน้องย่ำเศร้าๆพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดนพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพอคนส่องป่าก็ยายเกียรติในเสาร์วันที่เก้ามีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
มันแดดแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนแห้งมื้อนี้แดดแจ่มแต่เช้าเลยเนาะ
แม่นจ้า
ว่าสิไปแย่ไข่ก็ไปบ่ได้ดอกพี่น้องสภาพอากาศจังซี่มันร้อนแห้ง ย่าน heat stroke เนาะ
แม่นจ้า ผักไปน้ำ
ผักไปนำกสิพาพี่พาน้องเลาะตามห้วยตามห้อง หาหมองได้เย็นๆล่ะพี่น้องมื้อนี้ หาเก็บผักเนาะ
หาเก็บผักรอให้รอหน้าคนส่องป่านี่ล่ะจ้า
รอหัวรอสวนนี่ล่ะพี่น้องตามลำห้วยลำหอง บอกผักน้ำนี่ล่ะเนาะ
จ้า
ผักน้ำหน่อไม้เนี่ยพี่น้อง ไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไปจ้า
อืม ว่างนี่ปลาบ่อนแซวอยู่ยี่เกต้
โอ อุ้ยมึงไง
อุ้ยมีหอดลูกนั่น
ลูกปลายังนี่
ลูกปลาดินี่
โอ้ยลูก เขาเอิดปลาลูกคอกน้อยน้อยอีหลีนี่
อืม เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังบ่อทีละนี่
ไอ้
กำลังออกจากไข่ใหม่ๆเลยนี่
อืม
ที่เป็นพวก ปลากังปลาคอนี่ล่ะ
แม่ลูกปลาคอเนาะ
อืมลักษณะจังสิ
มันหน่อยแห้ง
อืม
แม่เป็นอุ้ยผุนบดินแซวอยู่ปะไง
พูน แม่นปลาเข็งบอกงั้นอืมหล่อสวนเฮาก็มีว่างปลาอยู่ตัวนี้
ปลาเข็ง แล้วเขามีแต่ไก่
อืมมีแต่ไปทางอื่นเนาะ
ให้ไก่หน้าเนาะ อืม
เอ้ามื้อนี้ตั้งใจสิเก็บผักเก็บผักก่อน
เอาพักก่อนจ้ะพี่มีแต่หยอดงามๆถ้าไปทางไหนมาพี่
บุ้ยหนอ นี่นี่นี่ มีแต่หนอใหญ่ๆพี่น้องยอดเนาะ
ยอดยอดเจ้ายาดานอเดี๋ยวนอก็สิพาไปซับ
พูน
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
ยอดบวบๆเลยพี่น้อง
นี่จ้า
อืม
เอาดอกไปน้ำมันเด้อ
ผักน้ำอยู่รอสวนเจ้าของก็มีแต่ยอดใหญ่ๆยังพากันไปเก็บทางอื่นอยู่
เฮ้ย <laughs>
พูน
เพิ่งเนี่ยจ้าคุณตะเลยยอดแล้วเด้อสิเปียก
มึงแน่ เอ้ยมีแต่ยอดงามๆยายเกด
น้ำก็เลิกเด้อนี่
พี่
เดี๋ยวเด้อ
ดอกเพิ่น เอฟ ซี พี่น้องว่ากินได้ยายเกดเอาลองเบิ่งแหละ
แซ่บเพื่อกัน
แซ่บคือกันพี่น้อง ดอกเพิ่นนี่ เอาไปขยายพันธุ์ก็ง่ายเด้อพี่น้องขุดเอาหัวมัน ขุดเอาหัวเพิ่นไปปลูก
โอ้ยของเจ้าของมีแต่หยอดงามๆ
อืม ฟังสวนเจ้าของล่ะพี่น้อง โอ้ย
นี่จ้ะ
มื่อนั้นไปเก็บทางอื่นมื่อนั้น
พี่เยกพี่ โอ้ยหยอดนั่นเนาะ
ว่าแม่นนิ้วมือเนาะพูน
หัวแห้ง แม่นจ้ะ
พูนพี่น้องพูน ยาวอาดหลาดเลยพูนนะ ถึงบ่
ถึง พี่อีกพ่อไง
ว่าสิพากันไปแย่ไข่ไปบ่ได้ดอกพี่น้องมื้อนี้
แดดค่ะ
แดดแจ่มแต่เช้า ปาดยอดนี่
มึงตีล่ะ
ปานนิ้วมือพี่น้องพูนล่ำเพิ่น
พู เอาตัวนี้ก่อนจ้ะ
ยาวเป็นเม็ดเลย อืม
เดี๋ยวนะ
พากันไปเก็บมื้อนั้นมาหมกอู้แซ่บแห้งพี่น้อง
หมกใส่กระเบือยานาง
อืม เพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็ตำ
พี่
ตำละเอียดแล้วนำไปหมกบาดนี้
แม่นจ้ะ
ถ้ามีแมงจีนูนหมกใส่แห้งคักใจเกดเลย
ยังแซ่บ
อืม
บ่เฮาบ่เอาแม่กินนู่นเฮาก็เอาหมูก็ได้
ไข่มดแดงก็แซ่บเอ้ยมีแต่หนอหยอดอวบ
แม่น ยายโลเอ็ดก็อยากได้หังว่าได้หาส่งให้อยู่
ๆอืม เป็นของอยู่ของกินแต่พอแต่แม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ผักน้ำนี่เป็นผักป่าธรรมชาติล่ะพี่น้องเกิดตามห้วยตามมองเก็บผักน้ำเหมือได้ก็ไปแต่ทางอื่นเพิ่นยันแต่บ่เด็ดเนาะ
อยากได้
อยู่สวนเจ้าของแห่งเด็ดแห่งพี่น้องพุ่น
พี่โอ้
มีแต่ยอดงามๆสางล้างเลยบ่
ย พ่อใหญ่เอ้ยพี่ สางหลางเลยจ้า
ว่าแม่นนิ้วมือพี่น้อง เบิ่งตีละพี่น้องแต่ละนอแต่ละยอดพุ่น เบิ่งความยาวความอวบเพิ่นพุ่น
ว่าเป็นเจ้าของให้
เฮ้ย พูดเนาะ
เอ้ย
อวบขนาดเลยพุ่น
นี่ เนี่ย
แมนเบิดเอาโลด
เก็บได้หรอบ่
เก็บเลย
โอ้ยจะมันอยากหักดังเปาะโหลดพี่น้องเอ้ยเอาพี่กัน
เนี่ย เอา
พี่มีเบิดได้นี่
พี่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 เออ
พี่ พูนเดี๋ยวทางไหนอีกเดี๋ยวค่อยเอาหยอดไง
อืม
ปาด
ทุกยอดเลยยอดนี่
พูน
ยอดดัวๆ
นี่อีก แม่นนี่นี่
ลวกจิ้มแจ่ว
พูน
มกแต่สิแสบแห้งมกพี่น้อง
มกจ้ะเหี่ยวดอก
ของอยู่ของกินแต่พอแต่แม่พากิน
พี่แม่นเบิดพี่ เอา
บ่เห็นบ่
ที่แรกเห็นอยู่ปฏิเอาปฏิเล็กใส่ตัวพี่บัดนี้
พูดอันหนึ่งแต่ว่าตัวนี้
โอ้ย บ่ได้อยู่
เม็ด เม็ดหาสิบอยู่ดอกความสูงเพิ่น
แม่นผู้
พูด
มึงแขงจะได้เกียรติมึง
เม็ดหาสิบยังวะ
โอ้ ย ได้เกียรติก็โอ้ยอย่าบอกแต่เลยเกียรติสูงอยู่
เม็ดหาสิบพี่น้องพี่
นี่อีกจ้ะ
พูดยอดหนึ่ง
โอ้ย
ฮอดหนานี่มาเพิ่นสิปงดีพี่น้องผักหนาม
แมน
ช่วงหนาวว่างหันเพิ่นบ่ค่อยปงเด้อ
นี่ยังสิก็ไปมกได้เด้นี่
ได้ได้คือกัน
ถ้าเอาใบอ่อนๆเพิ่น
เอาเกือบพากันหนีนี่
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
แนมกาย
ไก่เพิ่นเนาะ
อืม หย่อนบักอวบนึง พูด นี่
เฮาลูกไส้หยอดน้ำกรดบ่
อืม ไปเราขึ้นไปข้างบนผลก่อน คอยกลับลงมาทางล่าง อืมหลอดสวนเจ้าของข้าวเดียวเต็มกระตาละ
มึงแหน่สิหยอดเพิ่น
นี่จะหยอดงามๆยังว่าบางแน่นี่ มันคือคักแต่หยอดไอ้หยอดนี่ หยอดกับหนอนี่มันสิไปแต่หนอเด้อพี่น้อง
พูน
อืมพูด ใช่ล่ะ
นี่แน่
โอ้นั่นเพิ่นบ่ทันพ่นไอ้ ใบใหม่ขึ้น
พูน
พูด อืมเพิ่นเริ่มปงเนาะยายเกด
เริ่มโป้งนี่มา
โอ้
ข่อยกับวานเพิ่นบ่โป้งข่อยก็เลยบ่วนบันได
ได้ไปแต่ทางอื่นเนาะ
ไปแต่ทางอื่นจ้ะท้องเขาไต่
อืม
เห็นบ่
หนอตัวบวบเลยพุ่น
โอ้ยดังเปาะ
เพิ่นบ่ทันโผล่เลยแนมบ่เห็น ต้นไม้มาหักทับเพิ่นเนาะ
ต้นไม้หักทับนี่วะ
นี่หยอดหนึง มื้อนั้นมกแต่ผักหนามในเนาะมื้อนั้น
แม่นจ้ะโอ้นี่บ่เอา
มกแต่ผักหนามก็ยังแสบมื้อนั้น ถ้ามีแนวใส่พวกใส่หมู ใส่ไก่ไปตันแห้งที่แสบคักเพิ่นยาวเพิ่นยาวหลายเอาใส่กระตามันข้อพับพี่น้อง
เลี้ยง เอาใส่ถุงไว้ก่อน
อืมเก็บใส่ถุง
โอ้
ยาวกว่ากระตา
ยาวกูก็ตายหน่อยหยอดปานนั้นหักเอาเครื่องเลยนี่
อืม อีกหยอดหนึ่ง
ขันฝนแห้งมีหอดจีโน่นได้สนนี่
แมน ตามฝั่งห้องนี่มีแต่จีโนนจีโนนแดงเนาะ
จ้า
หยอดหนึ่ง
โอ้มันจะหยอดงามๆ
อืม นี่ละเมนูมื้อแลงเฮา มกใส่หน่อไม้
มาใหม่บ้านใดอยู่
อืมเต็มอยู่ยายเกดนี่ นั่น ยอดบ่ใหญ่แต่ว่าหลาย
แม่น
อืม
หยอดเพียว ยอดเพียวจ้าไม่อวบ
เพิ่นงำในนี่ พี่ กำลังแทงหยอดใหม่ตัวนี้
อุ้ยปุ่น ยางลงมาค่อยเห็น
มกหอนๆข้าวเหนียวจำ
แซ่บบ่รู้
กินลืมอิ่มพุ่นเด้อพี่น้อง อันยังกะสร้างพี่น้องดนๆกินที่แซ่บ ของกินหายากแสบบ่หลุดเนาะ
จ้า
หยอดหนึงถึงบ่
โอ้
หยอดหนึง เพิ่นกำลังเริ่มป่งเนาะ
แม่นจ้ะ เขาเจ้าปงเหิงหรือเพิ่นกำลังปงนี่
นี่ดอกเพิ่นเอาบ่
บ่
ปาดในนี่มันคือขากแท้
มันเป็นตาอันยำหวานดีแท้
อุ้ย ยอดอวบแห่งน้อยยายเกต
คุณคุณเขาไปในบ่ด้วยเด้อจ้ะนี่
แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องแนมเห็นนั่น
สงสัยพันธุ์ใหญ่บ่
อืม ลำใหญ่แห้ง
แม่น
ฟังเสียงหักบาดนี่พูน
โอ้ย
พูนแต่ละยอด
โหน โหนเฮ้ย
อุ้ย ตัวนี้มันคือคักแท้บาดนี่พูน
ปาดได้หอดไตเนาะจัน
อู้น
โอ้
ตรงนี้พี่น้อง
โหน
<laughs>
น้ำจนผมที่หนา
ยาวคักแห้ง
พี่จ้ะ
อืมตัวนั้นนอขึ้นไหมยอดขึ้นไหม
อืมโอ้อวบแห้งเด้อจ้ะนี่นี่มั้งเนี่ย
อืมในนี้อวบเนาะ
อวบ
พูน
ไม่ให้เฮานี่อวบอีหลี
ปาดสองหยอดนี่
เอาพี่กัน อืมเอาตัวหน่อยไปน้ำแน่โอ้น้ำไหล
พูน
พูนโอ้ยเสียงหักพี่น้องเลย
พูน
พูน
พูนพี่น้องแม่นเบิดละพูน
มึงเนี่ย
มุ้ยเดี๋ยวเด้อยายเบิ่งแหน่พี่น้องมันคือโพดแท้หยอดนี่
โอ้ ย
พูนเบิ่งความอวบเพิ่น เทิงอวบเทิงยาวเนาะ
ทั้งอวบทั้งใหญ่ทั้งยาว
พี่ เอ้ยตัวนั้นกระบอกคอยพูน
บ่คอยยังมาโอ
เอาเลย้
ยเสียงหัก
หักดังโปะเลย พูน
พูน พี่จ้า
เบิ่งแหน่พี่น้องแต่ละหยอด
พูน โอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยจ้า
ไปทางอื่นมันนั่นหยอดบ่ใหญ่ปานนี้
แม่นเต็มกำเลย
เบิ่งแหน่พี่น้องไม้เดียวเต็มกำเลยพูน อีกบ่โดนเด้อพี่น้องอีกประมาณสี่ห้ามื้อเพิ่นก็แท่งไอ้ยอดขึ้นมาใหม่นี่ข้างล่างพี่ยายเกต
โอ้ย
แม่นเบิดได้นั่น
เดี๋ยวนี้ก็พอแล้ว
อืม เบิ่งแหน่พี่น้องแต่ละนอแต่ละยอดนี่
เนี่ย น้ำบ่หลายทอเขาไปเอามื้อนั้นเด้
อืม
มันเป็นอวบบ่
มันอวบ
มันคนละสายพันธุ์บ่หือ
โอ้
มันใหญ่แห้งเด้
บางหมอง อืมบางหมองเป็นเป็นพันหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอยู่สวนเฮานี่พันใหญ่
นี่คือผู้เก็บ ถึงเอาเทิงก่อนบ่
ปีแต่ละยอดพูน
โอ้ยเสียงหัก
อืม
โอ้ย
ตัวนี้ได้อยู่เนาะ
ได้จ้ะได้
อืมเอาช่วงปลายเพิ่นเอา ตัวนี้ได้สุดเลยนี่
โอ้ ย
อุ้ย โอ้
โอ้ยเสียงหัก
อะลดลงมานี่ บ่งันอวบแห้ง
วับ
ตัวนี้หุ่นเพี้ยวตัวนี้
นี่จ้ะ
หลายเด้อพี่น้องตามหวยตามห้องรอให้รอหน้านี่ล่ะคุณ
เอาอีหยังมัน มันเป็นไล่ดีแฮง
เนี่ย หอย
หอยไตเนาะ
อืม
มาทางปีเพิ่นบ่อวบคือไห้เนาะ
แม่น แถวซื้อให้ซื้อสวนหอมสิอวบดีแถวนั้น
แม่น
ฮะไหนอยู่ดอกนั้น
ได้
ใบเพิ่นยังอ่อนอยู่
พุ่น
อืม
โอ้อวบอยู่มันนี่
อู้ตัวนี้งามอยู่ตัวละ
งามนี่จ้ะ
อวบดีตัวนี้ ฮะ เลาะตามห้องลงไปเรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าเวลาเขาไปต้มไปมกแล้วเพิ่นได้บ่หลายปานใดเด้
แม่นเพิ่นยุบลงจ้ะ
อืมเพิ่นโยบลงนอนี่
อวบแฮะโอ้ยพลอยดีแฮะ
โอ้ อืม นอนมึง
ห่างเนาะลงมาปีเนาะ
อืมลงมาทางนี้ห่างเอ้าประกันเก็บผักน้ำไปมาขึ้นมาฟังบานี่เห็น ปลาโกโก้เขาเจ้าพี่น้อง
ผลไม้แปลก
มึงเนี่ย ก็เป็นตาแสบแต่
อันนี้เลย
จริงๆนั่นเขาเอาไปเฮ็ดผงโกโก้เนาะ
โอ้ย ปาด
บ่เคยโหเด้อพี่น้องว่าเพิ่นกินได้บ่สมมุติเฮาเฮากินสดนี่ได้บ่เอา เอฟ ซี พี่น้อง คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องนี่ ถามเจ้าของสวนเพิ่นว่าเอาเมล็ดไปบดเฮ็ดผงโกโก้ว่าซั่น
โอ้ยจะเสียดายเนาะพี่เพิ่นทำ
อืมเพิ่นปล่อยถิ่ม อุ้ยแต่สะอ่อนแฮง
แต่สอน
เป็นตะหวานเนาะ
เป็นตะวันอยู่ เคยว่าเคยกิน
เป็นสวนของพี่ของน้องในบ้านนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นปลูกไว้
อันนี้กินได้ยายเก๋กติกากินอยู่ยายเก๋
ลูกชายลูกชายเพิ่นปลูกไว้
อืมนึงแน่นไว้อันนี้มันเนาะงามเนาะ
อืม งามแฮง
คอยว่าเป็นตะตำสม
เห็นที่แรกว่ามันต้นยังเลยเขามาเบิ่ง เขามาหอดไกลๆเห็นหน่วยเพิ่นพี่น้องมานี่
คนละ พี่ โอ้ยดอกแข้งต้นนี่
อุ้ยดกขากแหง พูน พูนเป็นเหลืองๆเลยยายเกด
หน่วยคือบักฮุงเนาะ
ส่วนมากกันส่วนมากที่เห็นพี่น้องทางใต้เพิ่นปลูก
อืม
ทางภาคใต้
มันจะตำคือบักฮุง
อืม
อุ้ยมันนี่คืองามเถอะ อืม
แต่บ่ฮู้วิธีกินดอกพี่น้องสะอ่อนก็เลยเบิ่งซื่อๆอืมให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆหัวให้สวนเพิ่นก็อยู่ติดๆกันนี่ล่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงมาจักเทื่อ
รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อีนั่งดอกขนาด หลายปีเลย
ส่วนมากก็สิมาแต่ให้เจ้าของก็กลับเนาะ
แม่นจ้ะ
พอรอลงมาข้างล่างมาเห็นสวนเพิ่นบัดนี้ เจ้าของเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องใกล้ๆนี่ เจ้าของสวนเคยกินอยู่บ่ บ่เคยกินบ่ อ่า เอฟ ซี พี่น้องก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้อง ว่าเขากินจังไหนฮะวกกลับมาสวนเจ้าของพี่น้องมานี่ นี่เกตว่าสิมาตัดเอาไว้
บ่พอกล้วยสุก
กล้วยสุกบ่
แม่น
เอ้ยกล้วยก็เป็นตะลิตนเนาะ
กล้วยกล้วยแหละ
กล้วยแรง กล้วยปลูกทิมไว้พี่น้องบ่ได้ให้น้ำให้หยังดอก ปลูกทิมไว้ก็พอได้กินอยู่แล้วว่างเพิ่นขาดใส่ได้ อ๋อโนม
นี่
อ้าว
โอ้ย ไง
กล้วยแรงเพิ่นหน่วยบ่งามปานใดดอกพี่น้องแต่ยามกินก็หวานคือเก่าล่ะ
อ๋อหวาน
หวานดีส่ำกล้วยแรง โอ้
ผลจ้า
หวายเอาอยู่บ่
เอา
เอาไปหมกใส่ผักหนามเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งกล้วยก่อนพี่น้อง นี่เครือหนึ่งยายเกดเพิ่นหล่ม
อันนี้กล้วยสมเนาะ
อืมตัวนี้เป็นกล้วยสม ยามเพิ่นสุกก็หวานคือกัน
หวาน
สิออกหวานหวานสมสม ปลูกทิมไว้พี่น้อง อาศัยน้ำจากป่า
น่ะ โอ้ยเนาะ
อืม
สุกเหลืองอะต้น เหลืองแดดเนาะ
อืม เพิ่นโดนแดด ตัดไปบ่มบ่โดนกระสุก หากินรอให้มาเอาโลดเนาะ
โอ้มานั่นแหละหวานหวาน
เอาไว้ต่อก่อนพี่น้อง เอาไปต้มแล้วก็ไปตำมกใส่กันกับผักหนาม เพื่อจะออกขมนิดๆแสบกลมกลม
มึงค่ะ
น้ำเจ้าของได้ตัดไว้
<laughs> เบิ่งค่ะอยู่เด้ งานเดียว
แสบอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอายาก เอาตัวไหนเนาะแน่ทับออกเลยตัวนี้
โอ้ นั่น ถ้าบอกเลย <laughs> คนอยากไปติ้นโอ้ถือคน
อืม ซ้ำนี่ละเพิ่นสิลายได้เนี่ย
อืม
อืม นอใหญ่เพิ่นตัวนี้
ใช่เป็นเสียม อ่ะพอเดียวมันเอา
ต้องเอาวางผิด
เออ เสียมจับเหงาว่าเดี๋ยวมันแข็งเนาะ มันขึ้นสูงว่ามันอ่อนโผดป่ะ
บ่
อ๋อใจ ของแสบฮะกินยากพี่น้องเอ้ย
เอากินง่าย
อุ้ยหน่อใหญ่เนาะ หนอดใหญ่แห้ง
เอาไว้ต้องใจเย็น อ่ะหน่อยางเง่าเลยตัวนี้
มากเด้ตัวนี้
อืม
ว่างไว้หันละ อ่อนบ่
อืม
รอออกหาหมองจับจ้ะ โอ้ย โอ้ยเป็นตะหมากแต่พ่อใหญ่
อืม
โอ้ ปุ่นจะกอเพิ่น ยังอีกหลายหยอดอยู่เนาะ
หลายอยู่
ให้พ่อใหญ่เหลี่ยมตัดอีกคนจ้ะ เอาได้อยู่บ่หยอดต้นหนาน
นี่เนาะ
เออเออ
เอาสิเอาแต่ตัวนี้ได้บ้าง ระวังปันได้กับปักคือเก่าเด้อพี่น้องหวาย
ระวังได้ระวังอยู่แล้วเนาะ
แนว น้ำบนกาศาสตร์อยู่
เอาหยอดหน่อยออกก่อนพ่อใหญ่
ตัวนี้เนาะ
เออเออเพราะหันจะตัดบ่ได้แท้ เอา อ่อนดีเนาะ
อืม นั่น
นั่นว่าแล้ว ทกเร็วนะ <laughs> ปลายเป็นคมแม่ง นะ เอาหยอดนี่ก็พ่อเนาะ หาหยอดเลย
ก็ได้ไป ผสมผักหวานเอ้ผักหนาม เอามาคงไปตำเทียงบ่บัดนี้
แม่น เอาตั้งกล้วยตั้ง
โอ้โอ้
โอ้เกือบถือเกาะ
มาหัวมาสวนนี่มันคักเนาะ
มัน มันนึกอยู่นึกกินค่ะจ้ะ
อืมฮะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเบาๆล่ะพี่น้องพากันเลาะเก็บผักตามหัวไร่หน้าสวนนี่ล่ะ ตามลำห้วยลำหองรอไร่รอสวน
หลายอย่างเด้อมันนี่
อืม เลาะเข้ามาในสวนก็ได้กล้วยได้หวาย หวายก็สิเอาไปหมกใส่กันกับผักหนามล่ะพี่น้อง มองหิมพานต์หล่นเลยตัวนี้
โน่นแล้วบ่ได้บอกป่ามันมาเก็บ
อืม
ไปใส่ของเพิ่น
นะผลงานมื้อนี้คักแฮงเนาะ
ผักเลยจ้า
พ่ายเซ่เด้อพี่น้องมื้อนี้
เท่อีหลี
พ่ายเซ่แท้มื้อนี้
ผักน้ำก็มีแต่
ก็สิเป็นวิธีหาอยู่หากินบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง บางมื้อบ่ได้เข้าป่าบ่ได้เลาะโคกเลาะหยังก็เลาะตามไร่ตามสวนนี่ล่ะพี่น้อง หากินเบาๆมื้อนี้หากินผักกินหญ้า
โอ้
แซ่บแต่เด้อพี่น้องนี่
กิน กินฮอดกล้วยหมดแล้วจ้าบน
อืม หวายนี่นำไป ตำมกใส่กันกับผักหนามนี่อุ้ยสุดยอด อืมยายเกดกินแล้วบาดนี้
เสียงว่าหิวก็
<laughs> อ่ะสำหรับเช้านี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคอยลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ ลุ้นน้ำกันว่าสิหาอยู่หากินแนวใด มื้อนี้ก็มีภารกิจล่ะพี่น้องก็เลยพากันหาอยู่หากินแถวหัวแถวสวน สิพากันเดินสายน้ำหยศพี่น้องมื้อนี้ สายน้ำหยศให้
ย่างหน้าจ้ะ
ย่างหน้า
มึงเนี่ย
ก็เลยเลาะแถวหัวแถวสวน
ถอดขึ้นที่ละยอด
หลังจากเก็บผักน้ำเรียบร้อยก็สิ
เบิ้
พากันไปเดินทอต่อละพี่น้อง อุ้ยหยอดเนาะ หยอดงามแห้งพี่น้องคุณ
ขาแข็ง
ว่าแม่นนิ้วมือ พูน
ในคนอยู่มือข่อยคนเด้อ
พูน
ต้มหวานดีเถอะเด้นี่
โอ้ยขวบขวบขวบตีละ
เดี๋ยวมื้อแลงก็สิหมกแซ่บๆให้กิน
มกใส่ผักไอ้มกใส่หวายนี่สุดยอดเด้อพี่น้องนี่
หวาย
เอามารอบนั้นมกซื่อๆเนาะ
หมกก็ซื้อยังแซ่บจ้ะ
มกแต่ผักหนามใส่กระเบือยานางนี่ล่ะพี่น้องต้มซะก่อนแล้วก็นำมาตำตำ
ตำให้เพิ่นละละเอียดเนาะ
อืมตำให้ละเอียดแล้วก็ ตำข้าวเบือยานางใส่มก เครื่องปรุงก็คือมกหน่อไม้ทั่วไปนี่ล่ะแซ่บคือกันพี่น้อง
โอ้ย สุดยอดอ่างอีกคน
ฮะสำหรับเสาร์นี้ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง คอยลุ้นน้ำกันมืออื่น อยู่ดีไม่แห้งกะสิเขาปลาในรูปแบบเขาปลาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะสิมีภารกิจอยู่หัวอยู่สวนน้ำพี่น้องก็เลยพากันเลาะ หาอยู่หากินแถวหัวแถวสวนนี่ล่ะพี่น้อง หาผักหนามยอดได้ยอดมันกับพ่อได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพี่น้อง เขามาสวนก็มาตัดเอากล้วยน้ำตัดเอาหวายน้ำเนาะ
จ้า
พ่อได้มกใส่กัน ฮะไว้สำนี้ละพี่น้องเชิญชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม เลาะไปทัวเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอสวนโกโก้เขากะร้อยมาหน่วยหนึ่งนี่ เพิ่นก็บอกให้เอาอยู่เอาไปโลดเพิ่นว่า แต่ว่าเอาไปจักสิไปกินแนวใดบ่เคยกินนะพี่น้อง
กินยังไงบ่ค่อยกิน
เห็นสะอ่อนก็เลยเก็บมา เป็นตาแสบ อ่ะพี่น้องสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องรุ่นน้ำกันมืออื่น ถ้าบ่ติดภารกิจหยังมืออื่นก็เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ
จ้า
แต่สิเป็นรูปแบบใดก็คอยรอลุ้นรอติดตามล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องพักกันไปมกพักน้ำกินข้าวเที่ยงก่อนบัดนี้ อ่าอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มืออื่นพี่น้องอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ